จากเหตุการณ์ที่ด้งเด้งณัฐวุฒิหรือจ่าลอดไทบ้านประสบอุบัติเหตุจนบาดเจ็บสาหัส ทางภรรยาเพื่อนๆและแฟนคลับต่างก็คอยส่งกำลังใจให้หายดีในเร็ววัน ซึ่งปัจจุบันอาการดีขึ้นแล้วเมื่อเพื่อนของเจ้าตัวบิวสงกรานต์และแมนสุวรรณภูมิ ได้โพสต์รูปภาพในห้องพักผู้ป่วยพร้อมระบุข้อความว่ามาเยี่ยมมายามเพื่อนด้งเอาหมอนมาฝากพอได้นอนหลับแซ่บๆตอนกลางคืน พร้อมแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ว่า ตอนนี้ดีขึ้นตามอาการแล้วครับ อยากให้หายไวๆจะได้มาถ่ายรายการด้วยกันเร็วๆ รวมทั้งเพื่อนๆและแฟนคลับก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ล่าสุดจ่าลอดก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความซึ้งๆถึงภรรยาสุดที่รักว่า ตั้งแต่ผมฟื้นมาผู้หญิงคนนี้ยังไม่เคยห่างผมไปไหนเลย ตอนนี้เราน่าจะได้อยู่ด้วยกันนานที่สุดแล้วตั้งแต่คบกันมากำลังใจหลักของผม รักนะมามี ช้าก่อนช็อปสินค้ารับส่วนลด 30% สูงสุดถึง 2,000 บาท กับ YouTube Shopping X Shopee เพียงแค่ช็อปผ่าน YouTube Products Tab ที่ขึ้นอยู่ซ้ายล่างของทุกคน 1 คน 1 สิทธิ์ต่อวัน แต่ช็อปได้ทุกวันตลอดแคมเปญ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 68 เท่านั้น